กระซิบบอกเราขอนำเสนอรถกระบะมือสองสีดำนะคะ รถสวยราคาถูกค่ะทุกท่านคันนี้นะคะ เครื่องยนต์เดิมๆด้วยนะคะ ประหยัดมากค่ะ และดูจากรูปเบื้องต้นนี่คือสภาพรถอย่างสวยเลยค่ะทุกท่าน ราคาแค่ 149,000 บาทเท่านั้นนะคะ ISUZU Dmax 2.5 Hi-Lander รถปี 07 เกียร์ธรรมดา หน้าหลังเดิมๆค่ะ เครื่องยนต์ก็เดิมเช่นกันนะคะ เป็นรถกระบะตัวสูง มีบันไดข้างค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบ เลขไมล์ 274,000 กิโลเมตรนะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดาเบาะหนัง ขออภัยค่ะ เบาะไม่ใช่เบาะหนังนะคะ ลักษณะตามรูปเลยนะทุกท่าน เป็นเบาะเดิมๆค่ะ ไม่ได้หุ้มมานะคะ สนใจโทรคุยติดต่อนัดดูรถค่ะ ทดลองขับนะคะ หรือว่าต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติม ท่านสามารถทักเข้าไปได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดมินใส่เบอร์โทรไว้ให้เพื่อท่านจะได้สะดวกต่อการติดต่อและเจรจากับผู้ขายค่ะ เพราะทางเราแค่แนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ